ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต อัญเชิญพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ ใต้ฝ่าละอองพระบาท มากล่าวเพื่อเป็นการถวายราชสดุดี และเฉลิมพระเกียรติโดยสังเขปดังนี้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ทรงมีพระนามเดิมว่าสังวาล
ขอประนบ พร้อมเพรียง อาเซียนราช สมเด็จนายา ของปวงราชชาติ สยาม พระกรุณาธิคุณ เลื่องลือระบือนาม ทุกเขตขามน้อม ประนบ สะดว ดี แม่ฟ้าหลวง ร่วมรอยใจ ชาวไทยพ้อง ผูกรอยครอง รอยคำมา ถวาย รอยความรักงอ รอยศรัทธามาเรียงราย มารอยสาย สืบซอยจวบร้อย สิบสี่ ปี ทรงยึดมั่น คุณค่า ความเป็นมนุษย์ พระกรุณา หา ที่สุด ผุดพอง เห็น ทรงช่วยเหลือประชาราษฎร์ราชลำเค็ญ พระโดดเป็นพระมิ่งขวัญ ปวงชาว ไทย รำลึก พระเกียรติคุณ สมเด็จนายา ด้วยศรัทธาน้ำพระทัยอย่างเลื่อม ใส พระมหากรุณาธิคุณ องค์เกริกไกร เหล่าพ้องไทยไร ทุกข์ สุขสา รา นา จะขอตั้ง ปณิธานอย่างนอกนา แม้เหนื่อยล้า จะขอสู้อย่างห้าว หาญ ถวายแรงถวายใจ ในการงาน อุทิศตน ด้วย ดวงมารสืบต่อ ไป